สูตรนี้แซ่บบักคักเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ สาวกีจะพาไปเฮ็ดขนมนะคะ ขนมทานเล่นนะคะ หรือว่าทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ คือขนมที่จะแนะนำมื้อนี้นะคะ พี่ๆนะคะ ขนมปั้นขลิบนะคะเนาะ ขนมปั้นขลิบนะคะเนาะ ขนมตัวนี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ พี่ๆนะ เพราะว่าเห็นตัวเล็กๆจังซี้ ขายดีมากนะคะ ขายดีมากนะ มื้อนี้น้องกีจะพาไปเฮ็ดนะคะ ไส้สับปะรดนะคะพี่ๆ หรือว่าใผอยากเฮ็ดไส้หมูหยองก็คือเฮ็ดได้เลยนะคะพี่ๆเนาะนะคะ แต่มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดไส้สับปะรดนะคะเนาะ ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ จ้า ส่วนผสมของเฮานะคะ ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ของกีจะใส่ตาดาวเด้อนะคะ ผู้ใดมีตาใดก็ตาว่าวก็ได้นะคะ อันน้องกีจะใส่เป็นตาดาวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชนะคะ 30 ml นะคะ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะ 2 ช้อนชานะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้นะคะ สับปะรดที่เราจะเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ ก็คือสับปะรดกวนนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ตามผสมนะคะ จ้า เฮาก็มาผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เฮาก็เอาแป้งนะคะ สาลีอเนกประสงค์นะคะ 250 กรัมนะคะ สูตรนี้คือ 250 กรัมนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ 2 ช้อนชานะคะ เอาใหม่แล้ว <laughs> น้ำตาลนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือช้อนแกงเฮานี่ล่ะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เฮ็ดหลุมตรงกลางนะคะ เฮ็ดหลุมตรงกลางนะคะ เพื่อเฮาจะเอาน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำผสมตรงกลางก่อนนะคะ น้ำมันนะคะที่เฮาใส่นะคะ จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ 30 ml จ้า ก็ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะ สูตรนี้น้องกีจะบ่ใส่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าน้ำปูนใสเฮาผสมด้วยน้ำเปล่านำนะคะ ใส่เสร็จนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เฮาก็ค่อยเอามือนะคะ เฮาขยำต่อนะคะ สูตรนี้นะคะ น้องกีเฮ็ดกินนะคะ เฮ็ดรับประทานเองนะคะ พี่ๆ เนาะ ถ้าอยากเฮ็ดขายนะคะ เฮาก็เฮ็ดเป็นโลหรือว่าแป้งเป็นโลเลยนะคะ ตอนนี้เฮาหาแป้งแห้งไป เฮาก็เอาน้ำเติมได้นะคะ เนาะ เฮาก็ลองขยำขยำเบิ่งนะคะ ขยำจนเป็นให้แป้งสามารถปั้นได้นะคะ ให้แป้งเนียนนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ลืมบอกไปนะคะ เกลือเฮาก็เอาไปบดก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าผู้ใดที่มีน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ เพราะว่ามันน้องจะละลายกว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ผสมแป้งให้เข้ากันดีเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ ก็ค่อยๆ คลุกเคล้าเข้านะคะ ปั้นลองเบิ่งนะคะ น้ำนะคะ มันก็กะบ่ได้นะคะ <laughs> เนาะ กะบ่ได้นะคะ ลองเบิ่งแล้ว ถ้าปั้นบ่ได้หรือว่ามันแห้งไป เฮาก็เติมน้ำ หยอดน้ำไปเรื่อยๆ นะคะ เนาะ ถ้าเฮาใส่ไปเลยนะคะ แป้งเฮาก็อาจจะแบบเหลวเกินไป อาจจะปั้นบ่ได้นะคะ ก็ค่อยๆ นะคะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆ นะคะ นวดไปเรื่อยๆ จนแป้งที่มันเป็นก้อนเนี่ย ที่มันแยกตัวกันน่ะ ให้มันจับเป็นก้อนนะคะ แต่หลังจากที่เฮานวดไปสักพักนะคะ แป้งเฮาก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ จ้า ต่อไปเฮาก็สิพักแป้งไว้นะคะ เฮาก็สิพักแป้งไว้นะคะ 30 นาทีนะคะ แล้วเฮาค่อยจะมาเฮ็ดเป็นก้อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เฮาก็จะพักแป้งนะคะ เฮาก็สิไปปั้นไส้ไว้ถ่าเลยนะคะ น้ำนะคะ เมื่อกี้อันกะไว้นะคะ 200 ml ก็จริงนะคะ แต่ว่าใส่ไปแล้วก็จะประมาณ 110 ml นี่แหละนะคะ เนาะ ช่วงที่เฮารอแป้งนะคะ เฮาก็มาปั้นไส้รอนะคะ ปั้นเป็นไส้กลมๆ ก้อนกลมๆ นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ผู้ใดมักก้อนใหญ่ก็ใส่ก้อนใหญ่ไปเลยนะคะ ผู้ใดอาจจะเฮ็ดปั้นพอดีคำนะคะ ก็ใส่ไส้พอดีคำเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเนาะ ให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ ไผชอบใหญ่ก็จัดใหญ่บึ้มเลยก็ได้นะคะ <laughs> นะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ขนมนะคะ การเฮ็ดขนมต้องใจเย็นนะคะ ใจเย็นอีหลีนะคะเนาะ แต่ว่าแซ่บนะคะ แล้วก็ถ้าทำขายคือแบบขายดีนะคะ เพราะว่ามันเฮ็ดยาก เฮาก็ผลตอบรับก็คือขายดีนะคะ ซ้อกีบอกเลยนะคะ สูตรนี้ลองเอาไปปรับเฮ็ดเบิ่งนะคะ ไปขายเบิ่งนะคะ สร้างรายได้ได้แน่นอนนะคะ คลิปทุกคลิปนะคะที่ซ้อกีเฮ็ดไปนะคะ จะเป็นคลิปที่แบบซ้อกีเฮ็ดสร้างรายได้เองนะคะเนาะ ขายเองนะคะพี่ๆ แล้วก็มาบอกต่อ ส่งต่อนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ จ้า เฮาก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นจนเสร็จพุ้นละนะคะเนาะ เพื่อรอแป้งของเฮานะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ จ้า กะแป้งเฮาก็พักถึงเวลาแล้วนะคะ 30 นาทีแล้วนะคะ เฮาก็สิมาปั้นแป้งไว้นะคะ ทีนี้นะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ ก็ตามใจชอบเฮาเลยนะคะเนาะ นะคะ ซ้อกีก็สิเอาประมาณนี้นะคะ พอดีคำนะคะ เฮาก็มาปั้นเลยนะคะ ปั้นไว้นะคะ แล้วเฮาก็ค่อยไปขึ้นรูปนะคะ ปั้นไว้เลยนะคะ เตรียมไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาไปขึ้นรูปกันจ้า จ้า เฮาก็สิมาขึ้นรูปกันนะคะ จับก้อนแป้งเฮานะคะ มาขยายออกนะคะ ผู้ใดที่มักคลึงนะคะ มีแนวคลึงกะคลึงได้นะคะ เอาขวดหรือว่าสากนะคะ หรือว่ามีเครื่องคลึงแป้งกะคลึงได้นะคะ สูตรนั้นจะเฮ็ดให้ก้อนบางส่ำกันนะคะ สูตรน้องกีก็คือเอามือนี่ละนะคะ จะได้ไวเนาะนะคะ เฮ็ดบางๆ แล้วก็เอาไส้มาใส่นะคะ เอาไส้มาใส่แล้วก็พับนะคะ เก็บมุมนะคะ เก็บขอบนะคะ เพื่อไส้จะบ่ได้ไหลออกนะคะ เนาะนะคะ เฮาก็เฮ็ดเก็บเรียบร้อยนะคะ เฮาก็สิมาปั้นนะคะ วิธีปั้นนะคะก็ง่ายๆนะคะ พี่ๆเนาะ บีบแป้งออกนะคะ บีบๆนั่นละนะคะ เนาะ ใส่ภาษาบ้านๆเฮานี่ล่ะ เข้าใจง่ายๆกันนะคะ บ่เข้าใจตรงใดก็สอบถามในคอมเมนต์ได้เด้อนะคะ เฮ็ดแป้งแบนๆออกแล้วก็จับไส้ขึ้นมานะคะ วางตรงกลางนะคะ พับขอบนะคะ บนลงล่างนะคะ แล้วก็บีบๆขอบๆมันนะคะ บีบขอบๆนะคะ ให้แบบปิดนั่นแหละเนาะ ปิดขอบนะคะ ปิดขอบขนมนะคะ ปิดขอบขนมแล้วนะคะ เฮาก็จะไปบีบนะคะ บีบ พับ บีบ พับ
บีบ พับ บีบ พับ พับไปเรื่อยๆนะคะ บีบพับ บีบพับไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ นะคะ ค่อยๆเฮ็ดนะคะ พี่ๆ บ่ต้องเฮ็ดเร็วดอกนะคะ เบิ่งค่อยๆไปนะคะ เนาะ น้องเก๋อาจสิบ่สวยปานใดดอกเนาะ เฮาไปเน้นวิธี ไปเน้นความอร่อยดีกว่าเนาะ นะคะ เนาะ นะคะ แต่ว่าบ่สวยกะ อุ๊ย เฮ็ดได้ขายหลายแล้วนะคะ พี่ๆเนาะ นะคะ น้องก็อยากเอามาสอนเป็นความรู้นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานบ่รู้จะเฮ็ดอิหยัง ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เนาะ เฮาไปขายได้ เฮาคำนวณแล้ว เฮาซื้อของ เพราะว่าของแต่ละพื้นที่บ่ส่ำกันนะคะ เนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ แผ่แป้งออกนะคะ ตัวนี้น้องเก๋เฮ็ดนะคะ มันอาจจะแป้งหนาแหน่เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาใส่เครื่องคลึงนะ คลึงแป้งออกให้มันจะบางเสมอกันนะคะ พี่ๆเนาะ น้องเก๋สอนแบบอยากให้เร็วๆเนาะ เพราะว่าพื้นที่ก็บ่เอื้ออำนวยปานใดนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำตามไปเรื่อยๆนะคะ พี่ๆเนาะ สอนพับโดนอยู่นะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปใจเย็นๆนะคะ การเฮ็ดขนมต้องใจเย็นนะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ถ้าเฮาปั้นเก่งแล้ว เฮาก็ค่อยเฮ็ดเร็วๆนะคะ พี่ๆเนาะ ค่อยเฮ็ดเร็วๆนะคะ ค่อยๆเฮ็ดคลึงแป้งดีๆ แล้วก็เอาไส้มาวางตรงกลางนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักไส้สับปะรดนะคะ ก็เฮ็ดเป็นไส้พริกเผาก็ได้นะคะ พริกเผาผสมหมูหยองนะคะ ก็แซ่บคือกันนะคะ ค่อยๆเฮ็ดนะคะพี่ๆ น้องเก๋ก็บ่ได้เน้นสวยปานใดดอกนะคะ <laughs> เน้นความอร่อยดีกว่านะคะ เน้นความแซ่บดีกว่า เพราะว่าชื่อช่องกะน้องเก๋ เอ้ย ซ้อเก๋แซ่บบักคักนะคะ เนาะ เดี๋ยวน้องเก๋ก็สิหาคลิป เฮ็ดคลิปแซ่บบักคักมาให้พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ เบิ่งเรื่อยๆเด้อนะคะ เบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามหรือกดซับสไครบ์ให้นะคะ ก็กดให้น้องแหน่เด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จ้า ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเก๋สอนปั้นหลายอันอยู่นะคะ หลายแผ่นอยู่นะคะ หลายก้อนอยู่เนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดเอานะคะ ถ้าเฮาสู้นะคะ หรือเฮามีความตั้งใจนะคะ บ่ว่าอิหยังเฮ็ดยากปานใดเฮาก็เฮ็ดได้นะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ใจเย็นๆ ให้เฮาเก่งแล้วนะคะ เฮาอยากทำขาย เฮาก็ค่อยสปีดนะคะ การทำขายนะคะ บ่ได้เน้นความสวยเลยนะคะ ขอแค่แซ่บ ลูกค้าก็ติดใจแล้วนะคะ เนาะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเฮ็ดคลิปคือกันนะคะ น้องเก๋ก็เฮ็ดประมาณ 7-8 คลิปนี่ละนะคะ ก็สิพยายามเฮ็ดต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เนาะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ งามบ่เนาะนะคะ ก็งามอยู่เด้เนาะ <laughs> เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิสวยอยู่ดอกนะคะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ใจเย็นๆเด้อ ถ้าน้องเก๋เฮ็ดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ น้องเก๋ก็สิพยายามปรับปรุงและแก้ไขไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าก็เพิ่งเฮ็ดคลิปคือกันนะคะ <laughs> สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ ปั้นไปเรื่อยนะคะ เอาใส่ไส้แล้วก็บีบเก็บมุมนะคะ เก็บมุมแล้วก็ค่อยพับนะคะ บีบ พับ บีบ พับนะคะ บีบ พับนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ไวไปบ่นะคะ <laughs> ใจเย็นๆเด้อจ้า ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ แล้วก็เก็บมุมนะคะ น้องเก๋ก็สิสอนพับโดนอยู่นะคะเนาะ เพราะว่าย้านบ่เข้าใจนะคะ ย้านไวเกินนะคะ เอาใส่ไส้นะคะ แล้วเราก็พับเก็บมุมนะคะ พับเก็บมุมเลยนะคะ พับเก็บมุมแล้วนะคะ ก็พับขึ้นบีบนะคะ พับบีบ พับบีบนะคะ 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 อาจจะบ่สวยปานใดนะคะ <laughs> พี่ๆ นะคะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ เดี๋ยวก็สวยเองนะคะ เนาะ ลูกค้าบ่ได้เน้นสวยนะคะ เน้นแซ่บนะคะ เน้นแซ่บนะคะ จ้า เฮาก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเสร็จแล้วเฮาก็มาเบิ่งวิธีการทอดต่อนะคะ จ้า ก็ลืมบอกไปเนาะนะคะ เฮาต้องพักแป้งไว้ก่อนนะคะ พับเสร็จนะคะ อันนี้คือพับเสร็จแล้วนะคะ เฮาต้องมาผึ่งให้แป้งนะคะ เซ็ตโตแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ เพื่อแห้งจักหน่อยนั่นละนะคะ แล้วเฮาค่อยไปทอดนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็ค่อยไปทอดนะคะ สูตรแป้ง 250 นะคะ ก็คือจะได้ประมาณ 70-80 โตนะคะ แป้งเฮาได้แล้ว เฮาก็ไปเตรียมกระทะทอดได้เลยจ้า เตรียมกระทะนะคะ เพื่อจะใส่น้ำมันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟกลางนะคะบ่ต้องใส่ไฟแรงเด้อนะคะ วิธีทอดขนมนะคะ ต้องใส่ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ใส่ไฟกลางไปค่อนอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไฟแรงนะคะ ขนมเราจะบ่สุกแล้วก็สิไหม้ก่อนนะคะ รอน้ำมันนะคะร้อนขึ้นมาจักหน่อยนะคะ หยอดไปเบิ่งนะคะจักโตก่อนนะคะ เพื่อเทสน้ำมันเฮาว่าน้ำมันได้ที่ไปนะคะ จ้าก็สังเกตเบิ่งน้ำมันนะคะ จะมีฟองปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ขึ้นมาจักหน่อยนะคะเฮาก็ลองเอาขนมเฮาลงไป ใส่น้ำมันเบิ่งนะคะ ถ้าเฮาเอาลงเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนมันจะฟดปอกๆนะคะนะ เฮาก็ค่อยๆหยอดลงไปทีละตัวนะคะ ไฟเฮาอย่าไปใส่แรงนะคะ ค่อยๆทอดไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือไฟ อ่อน กลางค่อนอ่อนเลยนะคะเฮาใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมั่นคนนะคะ ก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนขนมมีสีเหลืองกรอบ สีเหลืองทองนะคะ หมั่นคนนะคะ เพราะว่าขนมจะสุกข้างเดียวนะคะเราต้องหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อขนมจะได้สุกทั่วถึงนะคะ ขนมเฮากำลังเหลือง ทองแล้วนะคะ อีกสักพักเฮาก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เริ่มจะเหลืองละ เจียวไปอีกสักพักนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นพักน้ำมันไว้เลยนะคะ จ้าก็สิประมาณนี้เนาะเหลืองน่ากินแล้วนะคะเราก็จะตักพัก ไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะสีเหลืองแล้วเป็นตาแซ่บแล้วนะคะ
Wow.
ก็กรอบประมาณนี้เลยนะคะ โอ้กรอบ น่ากินบ่นะคะ จ้าก็สิมาทอดต่อนะคะ ให้เสร็จนะคะ เอาสีเหลืองทองคือเก่านะคะ แล้วเราก็จะ ไปจัดจานหรือว่าแพ็คใส่ถุงนะคะ ถ้าจะขายเนาะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเฮ็ดขนมนะคะบ่ยากเลยขอแค่เราใจเย็นนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ไฟต้องอ่อนเด้อนะคะ ไฟต้องอ่อนแล้วเราก็หมั่นเจียวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใส่ไฟแรงคือขนมจะบ่กรอบแล้วก็จะไหม้นะคะ แป้งก็จะบ่สุกนะคะ ค่อยๆเฮ็ดนะคะ เฮาก็ตักขึ้นนะคะ รอบนี้ก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เหลืองกรอบนะคะ น่ากินบ่นะคะ พี่ๆ ลองไปเฮ็ดกันเด้อนะคะ ลองไปทำกินเบิ่งนะคะ ถ้าแซ่บ ถ้าอร่อยก็จัดเลยนะคะ ขายเลยนะคะ จะขายตัวละบาท 2 บาทก็ได้นะคะ พี่ๆ เฮาคำนวณต้นทุนเอานะคะ เพราะว่าของแต่ละอย่างนะคะ มันราคาบ่ส่ำกันนะคะ แต่ละพื้นที่นะคะ น่ากินบ่นะคะ พี่ๆ นะคะ เฮ็ดยากบ่จ้านะคะ ค่อยๆ เฮ็ดกันเบิ่งนะคะ ขนมกรอบนะคะ พี่ๆ ขนมน่ะ สูตรน้องกีก็อาจจะใส่มือคลึงแป้งนะคะ มันอาจจะเป็นบางหม่องที่มันหนานะคะ ถ้าอยากได้กรอบแบบเสมอกันก็คือใส่เครื่องคลึงแป้งนะคะ จะใส่เป็นสากนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นขวดนะคะ คลึงแป้งให้มันบางกว่านี้ก็ได้นะคะ เนาะ สูตรน้องกีก็จะหนาแน่นะคะ พี่ๆ เนาะ ค่อยๆ เฮ็ดเบิ่งนะคะ แต่ว่าหนาแต่ว่าแซ่บนะคะ พี่ๆ บอกเลยนะคะ เพราะว่าแป้งหลายนะคะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะมักแป้งบางนะคะ บางคนก็จะมักประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวที่เฮ็ดขายก็คือประมาณนี้นะคะ ที่เฮ็ดแบบอันบียากๆ นะคะ มันฮ้อนนะคะ <laughs> นะคะ แต่พักไว้เย็นให้แป้งเย็นแล้วนะคะ มันก็สิกรอบนะคะ พี่ๆ เด้อ ไผที่เบิ่งมาฮอดหม่องนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้านะคะ ไส้สับปะรดนะคะ แซ่บๆ นะคะ พี่ๆ เนาะ ใส่พริกเผาหมูหยองแฮ่งจะแซ่บคักนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะ
จ้า ก็เป็นจั่งใดกันแน่นอนะคะ เบิ่งคลิปไปแล้วนะคะ เฮ็ดได้บ่นะคะ บ่เข้าใจตรงใดนะคะ คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้น้องกีไปเฮ็ดคลิปอีหยังนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเด้อจ้านะคะ น้องกีจะไปเฮ็ดมาให้พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องนะคะ เบิ่งนะคะเนาะนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ อยากให้น้องกีเฮ็ดสูตรอีหยัง เฮ็ดเป็นเหล้าปั่นบ่นะคะ หรือว่าเฮ็ดขนม หรือว่าเฮ็ดกับแกล้มอีหยัง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณนะคะ ที่เบิ่งคลิปจนจบนะคะ ก็ขอฝากพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า